สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เกิดอะไรขึ้นกับบ่าวนุนะครับนะบ่าวนุออกมาก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดลาแล้วนะครับนะเขาคงจะเรื่องช่องหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปฟังด้วยกัน FC ครับนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับบ่าวนุนะครับได้ออกมาทำคลิป ลาแล้วช่องเก่านะครับ เก็บไว้ในความทรงจำ
ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมก็ อยู่กับบ่าวนุนะครับ ผมช่องใหม่นะครับ ผมบ่าวนุอนุพงศ์นะครับ ผมเนาะ อันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต move on สักหนึ่งวันนะครับ ผมเพราะว่า ก็หลังจาก นะครับ ผมเนาะพยายามนะครับ ผม ทำทุกวิธีทางนะครับ ผมเนาะ หาทางมาทุกทางแล้วนะครับ ผมเนาะหลังจากที่ ช่องเก่านะครับ ผมของบ่าวนุ โดนขโมยไป นะครับ ผมก็อย่างที่ FC ทุกท่าน ได้ทราบ นะครับ ผมก็ พยายามนะครับหามาทุกวิธีทางแล้วนะครับ ผมจนวันนี้ก็ได้คำตอบนะครับ ผมได้คำตอบมาแล้วนะครับ ก็คือ น่าจะ 100% แล้วนะครับ ผมน่าจะ ไม่ได้คืนแล้ว นะครับ ผมสำหรับ ช่องเก่า นะครับผม บ่าวนุก็ได้นะครับ ผมได้ ให้คนนะครับ ผมที่เขามี ความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ นะครับ ผมมี ประสบการณ์นะครับ ผมในการกู้ บัญชีอีเมลนะครับ ผมที่โดนแฮ็ก ไปนะครับ หรือโดนขโมยไปต่างๆนานานะครับ ผมเนาะ ก็ได้นะครับ ผมให้ คนที่เขามีประสบการณ์นะครับ ผม ในการ กู้บัญชีให้นะครับ ผมก็ นั่นแหละครับ ผมแต่สุดท้ายแล้วนะครับ ผมเนาะ เพื่อนก็ สุดฝีมือแล้วนะครับ สุดฝีมือสุดความรู้ที่จะ ที่มี แล้วนะครับ ผมเนาะเพื่อนก็ ส่งเรื่องไปนะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ผม 2-3 รอบนะครับ ผมแต่ก็ สุดท้ายนะครับ ผมก็ ไม่ได้คืน นะครับ ผมเพื่อนก็ เพิ่ง แจ้งข่าวมาเมื่อกี้นะครับ ผมเนาะ ตอนนี้โอกาสที่จะได้คืนก็ น่าจะ 0.09 นะครับ ผมเหลือเปอร์เซ็นต์หนึ่งเหลือ 0.01 ไว้นะครับ ผมเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อ อันนี้นะครับ ผมเนาะ แต่ก็น่าจะ ไม่ได้คืนแล้วนะครับ ผมเพราะว่าก็ส่งเรื่องไปทั้ง 2-3 รอบแล้วนะครับ แต่ก็ยังได้คำตอบเหมือนเดิม นะครับ ผม ก็ไม่เป็นไรเนาะ เรื่ มต้นใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่นะครับผมก็ ช่องนี้ นะครับ ลุยใหม่ครับพี่น้อง ท้อบ่ได้ถอยบ่ได้นะครับ ก็เปิดช่องใหม่ก็คือช่องนี้นะครับผมเนาะกระแสตอบรับก็ดีนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ยังคอย support นะครับผมคอยเป็นกำลังใจให้ นะครับผมเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ บ่าวนุตลอดไปนะครับผมเนาะ ก็บอกพี่น้องมันจุก สู้มาตั้งนานสร้างมาตั้งนานนะครับสุดท้ายนะครับผม ไปนำเขาอาดลาด นะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมนอกจากทำใจ นะครับผม ก็เริ่มต้นใหม่ครับผมสู่ใหม่ครับพี่น้อง สร้างขึ้นมาใหม่สู่มันมาใหม่ นะครับผมก็อย่างลุงป้านะครับ ก็ยิ่งโดนหนัก <laughs> น่าจะหนักกว่าบ่าวนุอีกนะครับผมเนาะทั้งสองช่องนะครับผมของทั้งลุงทั้งป้านะครับก็อันนั้นยิ่งโดนปิดไป นะครับผมเนาะ เพิ่นก็ยังกลับมาใหม่ได้ นะครับผมกลับมาสร้างใหม่ได้กลับมาเฮ็ดใหม่ได้นะครับผมเนาะ ก็จะสู้นะครับบ่าวนุก็จะลุยนะครับผมแต่วันนี้ ขอ move on ก่อนนะครับผมพักก่อนนะครับ แรกๆก็โอ้ยนะครับผม ตอนนี้แรกๆก็ มั่นใจสูงนะครับผมว่าจะได้กลับคืนมา โอเคนะครับผมก็ พูดไม่ออกนะครับผมแล้วก็ โอเคนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ส่งมอบมาให้นะครับผมแล้วก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะครับผมเนาะ สู่ใหม่ครับพี่น้อง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะครับผม ก็เห็น FC หลายๆท่านนะครับถามเข้ามาว่าเป็นยังไงบ้างช่องเป็นยังไงบ้าง นะครับผมวันนี้ก็เลย ก็มีคำตอบออกมาแล้วนะครับผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปแจ้ง นะครับผมสำหรับ FC นะครับผมหลายท่านนะครับผมที่ลุ้น นะครับผมที่รอลุ้นกับบ่าวนุนะครับผมก็มาแจ้งให้ทราบนะครับผม ก็เป็นข่าวร้าย นะครับผมเป็นข่าวร้ายครับพี่น้อง โอเคนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ก็ FC ครับผมเข้าใจบ่าวนุนะเหมือนช่องที่ผมปลิวอ่ะ มันเป็นช่อง160,000 sub อ่ะช่องใหญ่อ่ะ ผมเข้าใจน้องมันนะหัวอก FC ครับผมก็ปลิวเหมือนกัน นะแต่ว่าช่องบ่าวนุเนี่ยมันน่าเจ็บใจตรงที่ว่า มีคนไปแฮ็ก แต่ของผมเนี่ยละเมิดกฎชุมชน นะครับผมเข้าใจว่า ช่องนั้นมันเป็นความทรงจำดีๆนะครับของพวกเรา ซึ่งมันมีคลิปผมเสียดายคลิป นะครับผมเสียดายคลิปที่ไปถ่ายทำที่นั่นเคยอยู่ที่นั่นมันเป็นคลิปตั้งแต่ ผมเริ่มเติบโตมาผู้ติดตาม10,000 คน500 คนจนถึง170,000มันเป็นความทรงจำแล้วก็เป็นผมเสียดายคลิปที่ไปถ่ายที่นั่นแล้วก็ อยู่กกอกอยู่จำปาดงมันเป็นคลิปที่เราถ่าย มันเป็นประสบการณ์ของเราไอ้ตีนะผมก็เข้าใจบ่าวนุผมก็โดน ช่องปิดไปแต่เราล้มแล้วเราก็ต้องลุกขึ้นให้ไว ลุกขึ้นมาให้ไว เราอย่าท้อนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้บ่าวนุฝากติดตามช่องบ่าวนุอนุพงศ์ด้วย เป็นช่องน้องใหม่ของเราเป็นช่องใหม่ของเรา นะครับบ่าวนุต้องมีค่าใช้จ่ายผ่อนรถนู่นนี่นั่นอีกจีวถะที่บ่าวนุต้องจ่ายก็ต้องดิ้นรนกันไป ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา มันต้องสู้กันไป FC ใช่ไหมครับว่าฝ่าทำได้แสนซับเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลย มันยากมากๆนะครับมันยากมากเหมือนช่องผมนะค่อยบอกเจอแล้วที่โดน ที่ปลิวไปเนี่ยนะครับมันเป็นช่องที่ผมตั้งใจมากๆแล้วก็ ไม่คิดไม่ฝันว่าช่องผมจะถูกปลิว ไป นะครับอันนั้นไม่คิดไม่ฝันเลย นะครับก็ ขอแสดงความเสียใจกับบ่าวนุเนาะก็ขอให้ลุกขึ้นสู้ใหม่น้อง นะครับสู้ต่อไปนะครับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากผมมาเข้าใจเลย นะครับคนที่ช่องปลิวเนี่ยสามารถจะเข้าใจความรู้สึกนะครับเดียวกัน นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่ครับเนาะ